สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ISO Consult dot org นะคะตัว definition ของ climate change นะคะ เนื่องจากว่าณปัจจุบัน ไอ เอส โอ ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของ climate change เป็นจำนวนมากนะคะค่ะสำหรับนิยามการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ definition of climate change นะคะ ก็จะมีอยู่ สาม ประเด็นที่ควรจะมองถึงก็คือประเด็นแรกนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของเป็น long term alteration of earth weather pattern ก็คือว่าต้องเกิดผลระยะยาวนะคะ คือต้องสะสมมาเป็นระยะเวลานาน ถึงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เนื่องจากว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ก็ต้องมีสาเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นในระยะเวลาอันยาวนานนั่นเองนะคะ และประเด็นที่สองก็คือเป็นสาเหตุเนื่องจากธรรมชาติหรือว่ามนุษย์ก็ตามนะคะ ซึ่งประกอบกันหลาย ๆ ปัจจัยเกิดขึ้นนะคะทำให้เกิดสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ และนอกจากนี้ในประเด็นที่สามนะคะ ก็จะมีผลกระทบต่อระบบนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอันตรายในเรื่องของความความแล้งเกิดขึ้นนะคะ หรือน้ำท่วมนะคะ หรือว่ามีภาวะโลกร้อนหรือความร้อนเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ อันนี้ก็คือ impact ที่เกิดขึ้นจาก climate change นะคะ เพราะนั้นการที่เราจะเรียกว่าเกิด climate change หรือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ ในเชิงของ ไอ เอส โอ เราก็ต้องมองอยู่ทั้ง สาม ประเด็นก็คือว่าประเด็นแรกก็คือต้องมีการสะสมในระยะเวลาอันยาวนานนะคะ แล้วก็ประเด็นที่สองนะคะ สาเหตุจะเกิดจากหลายปัจจัยนะคะ ทางธรรมชาติหรือว่ามนุษย์เป็นคนกระทำก็ตามนะคะ ประเด็นที่สามนะคะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือกระทบกับระบบนะคะ ซึ่งก่อให้เกิดอันตรายไม่ว่าจะเกิดภาวะความแห้งแล้งเกิดขึ้น หรือว่าการน้ำท่วม หรือว่าความร้อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองค่ะ